นะมัตถุ รัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูศาสดาของศาสนาพุทธ เจริญพรญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา พุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้เป็นวันที่ 13 ธันวา พุทธศักราช 2567 ขอเจริญในธรรม พุทธบริษัททั้งหลาย ธรรมะยามเช้าวันนี้ เสนอ สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย การสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุข บุญนี่ทำได้ทุกวันนะโยม ไม่มีวันหยุดราชการ <coughs> วันไหนๆ ก็ทำได้ อยู่ที่เราจะทำหรือไม่ทำบุญ บุญนี่นำมาซึ่งความสุขทางกายและทางใจและทางวาจา หากผู้ใด หากชาวพุทธเราไม่ใฝ่หาบุญแล้ว จะสั่งสมบุญได้อย่างไร ดังบาลีที่ขึ้นไว้ว่า สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย การสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุข บุญนี่ต้องเริ่มทำตั้งแต่เล็กๆ ต้องเริ่มสะสมบุญมาตั้งแต่รู้ความ ตั้งแต่เกิดมานะ มีบุญมีกรรมติดตัว <coughs> ชาวพุทธเราเนี่ยเขาเรียกบุญหรือกรรมติดตามมาตั้งแต่ชาติปางก่อน <coughs> พุทธองค์ทรงตรัสไว้ กัมมุนา วัตตติ โลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมนี่ติดตามเรามาตั้งแต่ชาติไหนๆ ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติต่อๆ ไป หากเราไม่สะสมบุญแล้ว <coughs> ความสุขความเจริญก็จะไม่มีในชีวิต <coughs> บุญไม่จำเป็นต้องทำ บุญไม่จำเป็นต้องทำวันนี้หรือพรุ่งนี้ ทำวันไหนๆ ก็ได้บุญ อยู่ที่ตัวเรา ไม่มีใครหนอขโมยบุญเราไปได้ <coughs> ธรรมะยามเช้าในวันนี้ อาตมาภาพได้ขึ้นบาลีว่า สุโข ปุญญัสสะ ปัจจโย การสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุข บัดนี้แล้ว ให้ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ผู้มีศีล ศีลน่ะคือความสำรวมด้วยกาย ด้วยวาจา และด้วยใจ หากผู้ใดไม่มีศีลแล้ว ความสำรวมทางกายนั้นจะไม่ดี คือไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน นี่คือความสำรวมด้วยกาย ความสำรวมด้วยวาจาคือการไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่ด่าผู้อื่น ไม่พูดโกหก ดังศีลข้อ 4 นั่นแหละโยม มุสาวาทาเวรมณี การไม่พูดปดหรือไม่พูดโกหก <coughs> พูดแต่ความจริง นี่คือความสำรวมด้วยวาจา ประการที่ 3 ความสำรวมด้วยใจ คือไม่มีความโกรธ ไม่มีความโลภ ไม่มีความหลงในตัว <coughs> ดังนั้นแล้วพระพุทธองค์ทรงตรัสให้บรรดาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายได้สะสมบุญ บุญนี่แหละจะนำพาซึ่งความสุขความเจริญมาให้ ธรรมะยามเช้าในวันนี้ ให้โยมได้เป็นข้อคิดสะกิดใจ เพื่อนำไปประพฤติปฏิบัติในการสืบต่อไป สนทนาธรรมยามเช้าวันนี้ อาตมาภาพขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย มีคุณพระพุทธผู้เลิศล้ำ คุณพระธรรมคือคำสอน คุณพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จงมาเป็นเดชะเป็นตบะเป็นพละปัจจัย หนุนนำส่งเสริมให้คุณโยมอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุที่ยืนยาว มีวรรณะที่ผ่องใส สุขะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง พละคือมีกำลังพลังกาย แสดงพระธรรมเทศนามายามเช้าในวันนี้อากาศสดใส ขอบรรลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้